สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะช่อง Boy Photo Trick นะครับ วันนี้มาบริการติดตั้งเซตไลฟ์นอกสถานที่นะฮะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะต้องบอกว่าวันนี้มาถึงโกดังหรือว่าโรงงานเจ้าของนะฮะ ขายลูกชิ้นนะต้องบอกว่าส่งออกทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งก็วันนี้เนี่ยมาไลฟ์ขายสินค้าด้วยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมมาเป็นรอบที่2แล้วนะครับ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยไม่ได้มาอัดไว้นะฮะแต่รอบนี้ก็จะมาเก็บบรรยากาศไว้ด้วยเลยนะฮะแล้วก็ เพิ่มกล้องเป็น 2 มุมนะฮะก็จะใช้เป็นวันนี้เนี่ยจะใช้ Canon ก่อนหน้านี้ใช้ Canon RP นะฮะแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Canon R50 นะครับก็จะเพิ่มเป็นมุมที่2นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเพิ่มเติมเรื่อง Switcher อีกนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมา set up ให้ดูนะฮะว่า set up ยังไงบ้างนะครับระหว่างที่เราใช้ switcher ด้วยนะครับก็เนี่ยบรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้แต่ละมุมนะฮะนะครับโอเคก็ตอนนี้เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นกล้องเดี๋ยวเราจะมาสอนว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็สวัสดีนะครับตะลุงนะอันนี้ตะลุงเจ้าของโรงงานนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
<laughs> ผลิตอะไรนะครับ เจ้าของ
ผลิตลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้นใช่ไหมส่งไปที่ไหนบ้างนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีส่งในไทยแล้วก็ ทางพม่าแล้วล่ะ
ทางเขามาอ๋อ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ไลฟ์ก็คือไลฟ์เหมือนกับว่า ให้รางวัลแก่ลูกค้าใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับคืนกำไรคืนกำไร
คืนกำไรให้ลูกค้า
แบบคืนกำไรลูกค้าบ้างอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าเราเขาซื้อเราเราก็คืนกำไรลูกค้าบ้างเนาะเป็น
อ๋อ แจกอะไรครับ
แจกทองครับห้าเส้นเลย
โอ้โหแจก
<laughs> แจกทองห้าเส้นเลย
แจก5 เส้นนะครับ
ปีนี้ปีใหม่ที่ผ่านมาแจกทองห้าเส้นเลย
5 เส้นนะฮะ
ครับแต่ยังไม่มีใครมารับเลย
อ๋อ ยังไม่มารับเดี๋ยวเริ่มจะมีแล้วเดี๋ยวลงในเพจให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวลงช่อง
<laughs> ได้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 ใครใครฝากเทรดด้วยนะเพราะว่ามันจะได้เพราะว่ามันเหมือนว่าตอนนี้ไม่มีใครมารับในเพจตะลุ่งเลยเผื่อจะมีใครมารับที่เพจนี้บ้าง
YouTube ให้ ได้ครับ อ่า อ่า เนี่ยเดี๋ยวผมลงชื่อเพจไปให้ครับแล้วก็ไลฟ์เดี๋ยวถ้าไลฟ์เนี่ยก็ลองใครอยากได้ทองนะก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูไลฟ์กันนะฮะนะครับเพราะว่าเดี๋ยว
<laughs> ครับครับครับ ได้ครับครับครับก็ฝากด้วย
อันนี้ก็คือจะมาเพิ่มกล้องให้นะจากเดิมใช้1กล้องคือกล้องระดับมืออาชีพตัวนี้ Canon RP แล้วก็เสริมเป็นตัวที่2คือจะเป็นมุมเจาะตัวนี้ก็จะเป็น
ครับเพิ่มกล้อง ครับ ใช่ครับ
R50 นะครับ
ครับ
ก็จะทำให้แบบไลฟ์มันดูมีสีสันมากขึ้นนะครับผม
ครับครับครับ
นะ ฮะเดี๋ยวเราไปสอนวิธีการใช้งานกันนะครับครับผม
ได้ครับครับผมครับผมครับ
กล้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้อง ตัวแรกที่เราใช้มุมแรกนี่ตัวนี้ก็จะเป็น Canon RP นะครับก็จะเป็นตัว Pro แล้วก็เลนส์ที่ใช้นี่จะเป็น Canon 24-105 นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เลนส์รุ่นนี้เนี่ยราคาขึ้นฮะ จากเมื่อก่อนมัน 30,000 กว่าบาทตอนนี้ขึ้นเป็น 40,000 กว่าละก็เป็นเลนส์ที่ คนใช้เยอะ
ครับ
ส่วนตัวผมชอบเลนส์ตัวนี้เพราะว่ามันพกตัวเดียว
จบเลยใช่ไหม
จบครับแล้วก็ตอนนี้ผลิตมาใหม่นะ 24-105 f 2.8 120,000
น้อยนะ
ระยะเดียวกับตัวนี้เลย
อือฮึ
เพิ่ม F stop หนึ่งก็คือขึ้นไปแสนกว่าบาท120,000โอเคตัวนี้เป็นตัวที่2นะฮะก็จะเป็น Canon EOS RP นะครับเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์คู่นะฮะก็จะเป็นเลนส์ RF ตัวใหม่นะครับ55 210นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้เป็นไลฟ์อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูภาพตัวนี้ อันนี้เป็นมุมเจาะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นมุมกว้าง สำหรับกล้องตัวนี้ อันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังจริงๆนะฮะ สำหรับการไลฟ์นะฮะ
เบื้องหลังจริงเลย
เบื้องหลังจริงๆนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่า switcher นะครับ switcher ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันเพิ่มกล้องได้4ตัวนะฮะเนี่ย1 2 3 4 4ตัวเนี่ยเอากล้องใส่ได้ทั้งหมดครับ4รุ่นแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็น HDMI out HDMI out เนี่ยก็จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้ดูมอนิเตอร์ตัวเองครับ ถ้าอยากรู้ว่าตัวเรา ยืนอยู่ตรงไหนเอียงหรือเปล่าอะไรเงี้ยสามารถเสียบเข้าดูกับจอได้ นะครับแล้วก็ USB out ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพอร์ต USB ที่เอาไว้ livestream ก็คือเอาง่ายๆว่าไอ้ตัวนี้มี capture ในตัวครับก็คือเอาสาย Type C เนี่ยเสียบเข้าคอมได้เลย นะครับแล้ว
อ๋อไม่ต้องใช้ตัวนี้เลย
ไม่ต้องใช้แล้วนะ
เหรอ
ใช่
ไม่ต้องเปลืองเลยใช่ไหม
ไม่ต้องใช้ครับก็เอานี้ input เข้าในโน้ตบุ๊กได้เลยครับแล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะสวิตช์ให้ดูนะครับภาพเป็นยังไงนะครับ
อืม
กว้างนิดนึง ก็คือกว้างนิดหน่อยเผื่อเราซูมเข้าไปได้เนี่ย
อืม
เพราะนี้มันเจาะได้เลยครับเจาะแบบเจาะแคบเลยครับนะฮะ
แต่ สามารถเลื่อนขาเลื่อนนี้ได้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ระยะ อ๋อได้หมดครับ
เพราะว่าบางทีมันต้องไปบ้านมาถูบ้านเลื่อนอะไรเงี้ย
อ๋อได้ จะ
มันจำเป็นใช่ไหม
บางทีเบื่อมุมนี้ก็อาจจะไปมุมนู้นได้อะไรเงี้ยเผื่อเราอยากได้มุมที่มัน
ไปมุมนู้นได้ อืม สวยๆอะไรเงี้ยใช่ไหม
แปลกๆหน่อยอะไรแตกต่างหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เผื่อไปไล่
อ่าฮะ
ในป่ามั่งอะไรมั่งเงี้ย <laughs> จบไป
อ๋อ ได้ครับได้
ตอนนี้ก็แต่คิดดูว่าทำไมจะเป็นไล่ให้มันดูมันบรรยากาศสักหน่อย
อ่าฮะ อ๋อได้ต้องพกคอมอีกเครื่องนึงตัวนี้จะเป็น switcher นะครับก็ตอนนี้เราจะเสียบกล้องเนี่ยเข้าไปที่ตัวนี้ นะฮะกล้อง1ก็จะเป็นกล้องตัวหลักกล้อง2ก็จะเป็นกล้องมุมที่2นะฮะแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะมีพอร์ตทั้งหมดอยู่ 4-5 พอร์ต1 2 3 4นี่คือการ input กล้องเข้าไปก็คือ พูดง่ายๆว่าเราสามารถใส่กล้องได้ถึง4ตัว ไม่จำเป็นต้องเป็นกล้องก็ได้ครับจะเป็นโน้ตบุ๊กจะเปิดภาพจากโน้ตบุ๊กมาใส่ในนี้ก็ได้ เผื่อถ้าเรามีอย่างเช่นไฟล์ภาพจากมือถือก็เอามือถือเสียบนี้แต่ว่าต้องเป็น HDMI นะ
เพราะอย่างนี้เราเอาไอ้ เอ่อ อะไรหนู
ฮะ
iPad หนูเสียบได้เลยใช่ไหมอย่างเงี้ยนะ
เสียบได้แต่ว่าต้องเป็น HDMI
HDMI ไหมหนูของหนูอะ
ใช่ครับแล้วก็
iPad หนูอะ
USB out เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้
HDMI ไหม
ตัวนี้ เสียบเข้าไปแล้วก็อันนี้เสียบเข้าคอมได้เลยครับอันนี้ง่ายๆเลย
โอ้เสียบเข้าคอมเหมือนที่ทั่วไปนี่นะ
ใช่ครับเสียบเข้าคอมได้เลย
เดี๋ยวถ้าเสียบไปหนูก็จะถ่ายก็ได้
เสียบเข้าคอมง่ายๆ โอเค แค่นี้ครับอันนี้วิธีติดตั้ง ส่วนวิธีใช้อย่างเช่นเราจะใช้กล้อง1ก็กดเลข1ใช้กล้อง2ก็กดเลข2แค่นี้ครับ สลับง่ายๆเลย และตอนนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเราติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็บรรยากาศการไลฟ์เนี่ยสนุกสนานมากๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณรุ่งนะฮะที่ให้ความไว้ใจนะครับเพจ Boy Photo Trick นะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามาเซตไลฟ์มีความสนุกสนานมากๆนะครับถึงจังหวัดสุโขทัยเพราะนั้นถ้าใครนะครับที่สนใจบริการเซตไลฟ์แบบนี้นะฮะทักมาที่เพจ Boy Photo Trick นะฮะเดินทางทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ไปติดตั้งให้ถึงบ้านนะฮะและสอนการใช้งานแบบจับมือทำเลยนะฮะใครที่สนใจทักมาที่เพจด่วนโทรมานะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับต้องบอกว่าทางเพจหรือว่า YouTube ช่อง Boy Photo Trick นะครับมีบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์หรือมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะฮะทางผมเองและก็ทีมงานนะครับจะไปบริการติดตั้งอุปกรณ์เซตไลฟ์ถึงบ้านลูกค้ารวมถึงสอนในเรื่องของการถ่ายรูปนะฮะและก็การถ่ายงานวิดีโอด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจบริการเซตไลฟ์นะฮะแบบนี้หรือบริการต่างๆนะครับสามารถสอบถามเข้ามาในช่องของ Boy Photo Trick ได้นะครับ
Nitecore BB2 Electronic Blower เครื่องเป่าฝุ่นแบบชาร์จไฟได้นะครับ ออกแบบมาสำหรับเป่าฝุ่นทำความสะอาดบนอุปกรณ์ถ่ายภาพ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะ อย่างเช่นแล็ปท็อป คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ดนะครับ ขจัดฝุ่นบนหน้าเลนส์ของเรานะครับ เซ็นเซอร์รับภาพ ช่องมองภาพนะครับ และที่สำคัญพกไปได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ